สวัสดีครับ อันนี้เป็นข้อที่สองนะครับ เป็นการสร้างบอร์ดเมนูอาหารขึ้นมานะครับ หน้านี้คือหน้าของ Pinterest นะครับ เมื่อมีการสมัครการใช้งานแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องสร้างบอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างบอร์ดได้โดยการกดที่สร้างบอร์ดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนี่เราก็อาจสร้างชื่อตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อบอร์ดเช่นเมนูอาหาร จริงๆแล้วเราอาจจะมีทั้งเมนูอาหารนะครับ เมนูผัด เมนูทอด เมนูต้มนะครับ หรือว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ใส่คำอธิบายด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในบอร์ดนี้นะครับให้เลือกนะครับ ให้เลือกอาหารและเครื่องดื่ม อ่า แล้วเราก็กดสร้างบอร์ดเลยนะครับ เมื่อสร้างบอร์ดแล้ว เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เราให้กดเพิ่มพินนะฮะ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ จากคอมของเรา แล้วก็ใส่คำว่ากับตามรูปนะครับคำอธิบายรูปครับ ถ้าตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ มีลิงก์ไปที่เว็บเพจ เราก็ใส่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องนะครับ หลังจากนั้นก็กด หลังจากนั้นเราก็ทำให้ครบนะครับ เอาอย่างครบทั้ง ห้า พินแล้วนะครับ ให้เรา copy นะฮะ ยู อาร์ แอล ข้างบน แล้วก็นำไปวางที่ Facebook อย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำอธิบายใส่แฮชแท็ก แล้วก็ลบลิงก์ยาวๆนี้ออกนะฮะ หลังจากนั้นให้กดโพสต์เข้าไปนะครับ ผมจะมีการตรวจสอบโดยการที่จะมากดตัวนี้นะครับ แฮชแท็กนี้เพื่อที่จะดูว่ามีใครโพสต์อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีต่อข้อสามนะครับ